อายุแรกแหกหมานพี่น้องปองไป บุคาสมพ่อน้อยสายลมเย็นขึ้นหานมาต้องมีการบายอ้อย่อคู่เนาะอีพอเรียนน้ำพอก่อน้ำคู่ อ่ะพี่บ่าวแก้นเฮา โอ้ ละน้อ แล้วว่าสาธุสาธุ สาธุพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง แล้วว่ากูกูสันโทโกนาคามโนกัสสโปโคตโม ละล้วนตนอพุทโธว่าคุณแก้วสามประการ แล้วว่าคุณเอ๋ยคุณละคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พร้อมคุณศีลคุณทาน ละจงมาปกมาบังจงมากังมาเลี้ยง หมอลำ ไว้ โอ้ ละน้อ พระคุณ เอ๋ย ละสาธุเด้อสาธุเด้อข้าก็ย่อมือไหวเนื้อหัวทุ่นเกตสองมือยกใจเก่าวางไว้ระวางเสียงคุณพ่อแม่อยู่ล้อมละเก่ากะมอมเหนือหัวคุณพานางธรณีพร้อมคุณศีลคุณท่านให้ลำมาโฮมเต่าผู้ขาลำหรือเบาแนวใดก็ให้ของสาธุเด้อคุณของพ่อจันทองให้มานำแนบข้างตัวขายาไลนึกอันใดก็ให้ได้สมดังมโนไม้อธิบายแนวใดเลื่อนปานมักตุงจริงเช่นมาสิงเสียนหายามจ่าเว้าอ้อยสาธุเด้อให้ดีเบิดอ้อยต้อยก่อนข้าอย่าหลงให้เสียงดังโป้งโป้งฟ้าแต่นั่นนั่นหูให้คนดูหลงมากมวนไหลหลงฟอนให้อ่อนช้อนเสียงขาลำมาวอนวอนลำเป็นก่อนต่อไทยฟังแล้วมวน เอากล่าวสวัสดีเด้อค่ะพวกท่านทั้งหลายฉันขอกราบถวายวันท่าพ่อแม่พร้อมทั้งเฒ่าทั้งแก่พระสงฆ์องค์เณรสาธุเด้อยายผู้ข้าเป็นเวรกรรมนำบาปบางเธอล่ำคำหยาบผิดหูคนฟังยายเป็นอีหยังบาปกรรมนำไรขอโทษเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ยกไว้เหนือหัวบางที่ฉันล่ำตัวคำผิดหรือถูกยะสวากะลูกเอิ้นดามาหา มันเป็นธรรมดาหมอลำหมอลองบางที่เสียงบ่คล่องไฟเลาะหมอหูฟ้อนบ่เป็นตะดูขออภัยโทษกรุณาอย่าโกรธเห็นอกเห็นใจแม่นขี่ไล่ปันใดอดฟังเบิ่งก่อนซาหมอลำอยากให้ดีสู่บอนแต่ขึ้นหัวที่บางเทื่อมันบ่ดีผิดผิดพลาดพลาดขออภัยนักปราชญ์บัณฑิตอาจารย์ลำบ่ท่านชำนาญเรียนมาใหม่ๆถ้าสิเปรียบคือไก่กำลังเฮียนขันเฮียนได้สองสามวันทั้งใสทั้งสันหัวใจดินดันดันขึ้นแล้วพ่อแห้งขากะเลยสีแข็งจนยืนบ่อยู่กรุณาเด้อหมู่ว่าหรือสาวกับทั้งลุงหรืออาวทั้งอาหรือป้าลำบ่ดียาวาเสียเสียสีสีขอไปนำอีหลีซ้อมซ้อมเบิ่งก่อน เอายกแหลกแหกหมานไหวอ้อย่อคู่เนาะพอเนาะธรรมดาละเลี้ยนน้ำพอก็น้ำคู่เลี้ยนก็ต้องมีคู่เลี้ยนหนังสือก็ต้องมีคู่ชกมวยก็ยังต้องมีคู่แม่นบอกคู่น้อย
แม่น
ชกมวยก็ต้องมีคู่คือกัน <coughs> ธรรมดาเลี้ยนน้ำพอก็น้ำคู่มันต้องมีคู่ได้แม่นบ่ <coughs> เอาไว้ทำนี่สักก่อนเฮา เอาพ่อแล้วข่าวๆแล้วเนาะพ่อเนาะเอานิดๆน้อยๆเอาอันบายอ้อย่อคู่ซ้ำนี่ก็เอาละบัดยายก่อนบัดนั้นจังพ่อกันไม่เพราะว่ามันเวลามันหน่อยหมอลำหลายผู้หลายคนจนเด้มันสิลำผู้เดียวบ่ได้ว่าสันทอเออหมอแค้นก็สิลาเนาะอีแม่เนาะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนอ่ะล่ำรองล่ำลาพ่อเฮาบัดเนี่ย โอ้ย โอ้ย แล้วคุณบ่สัตตาเอ้ย ลำมาท่านในตกคงเวลาลงเข้ามาไล่บ่อยากไกลพวกหมู่เจ้าเวลานั้นขันจนมา เอาไว้อีกเทื่อหน้าจังโค้งอวยมาหากันหากมีงานพอสมควรที่ตาหวนกลับมาพอและอย่าลืมไล่กันเด้อท่านยามมีงานพอกันไหมฉันสิมารับใจทางไกลไกลบ่ว่าเลย ละขอลาเด้อแฟนผู้ยิ้มเปื่อยเปื่อยเคยเพิ่นผู้เมียเผลอคิดจะรอคอยเธอย่านจะคิวยาวไก่เยิน ตกกะเธอในมาพ่อบ่พ่อข้าวก็สิจากยากน้ำงานอยู่ข้างหน้าจวนจ่อจึงคอยให้ไล่ แล้วว่าจังใดแล้วละอายชายยืนอยู่หน้าเวที มีไปน้อแฟนพ่วงย่ามยางเดินพาเพิ่นเที่ยว เดี๋ยวมามองทางพี่หากบ่มีน้องของห่วม รวมเป็นคนรับใส่หุงข้าวใส่แรงละลำมาจนว่าที่แจ้งตะวันซองพ่อเสริงสางทั้งหมอลำก็หิวนอนอสถาก็อิดลา วันเวลาคุยกันไว้ต้องจำใจ จากไปก่อนเสียจากงานพอเที่ยวนี้มีบุญอยู่ซอยสู้ ละขอลาเด้อท่านเจ้าภาพคุณพ่อผู้ใจดี มีพลังในใจได้ไปหาจันข้าวนี้ ให้อยู่ดีเจริญพร้อมพลานาไม่สดชื่น สาธุเด้ออายุยืนนับร้อยลอยอย่ามีหน่อยไปกว่าเขาและขอให้พวกมุกเจ้าสุขสดชื่นขึ้นไปหมดทุกสิ่งทั้งหัวควายอย่ามีสวยเจริญดีหมื่นหมื่นปีอย่ามีเศร้า และอย่ามีเหงาทั้งหมดแล้วอย่ามีแนวได้เป็นห่วง สุขทั้งปวงใต้โลกนี้มาถอนหลักลังโฮม สมใจแล้วละท่านงานคุณพ่อคนมาหลายละทั้งคุณหญิงคุณนายเฒ่าแก่มาจนเต็มล้นและเห็นทุกคนได้มาล้อมน้ำถวายทอดท่านทรง ตามวัตถุประสงค์ที่คิดไว้ในใจเจ้าพอศรัทธา อ้าวลาละเลอฮะนี่จะลืมกล่าวมีงานพอศรัทธาอย่าลืมหลายจื้อเอาเบอร์โทรไว้และอยู่ในใจจะแม่นแฟนแฟนนางรู้กันทั่ว ทางแม่ครัวหมู่นั้นฉันละแล้วสู่คนละเพิ่นได้ทำลาบต้มขัวออมนั่งหุงหา ละเพิ่นได้ทำลาบต้มขัวออมทั้งของหวานไปได้ทานแล้วลงไหลยิ้มใจเสมอล้นและฉันขอลาทุกคนในงานนี้ สวัสดีลาอีกเทื่อ โอ้ยนอลาเมื่อเด้อหานี่สิลงหันจากผู้ชมและตื่นเมื่อเช้าสิขึ้นรถทั้งหิวนอนทั้งอาวรณ์สิอดเอาบ่าวสาวฉันลาความและได้กินหอมเตะดังเจ้าแม่ขั้วสาวเจ้าทำตอยมันท่านตักบาทและหยาดน้ำไปถึงเท่าผู้ตาย และส่วนวิญญาณนั้นก็ได้ไปลาเบากองบุญที่พวกคุณได้ทำทานพร้อมอาหารปัจจัยพร้อมและทั้งของหอมทั้งเสื้อผ้าเพวาเครื่องนุ่ง ทั้งขนมข้าวต้มย่อมาให้ว่าสู้อัน และว่าทั้งนั้นฉันกราบลาก่อนเด้อหลวงตาฉันขอลาเด้อหลวงลุงหลวงพี่เอ้ยฉันลาแล้ว และฉันขอลาเมื่อบ้าน ภูมิสถานบ้านหนองลม และทั้งหมู่สามคุณดอกท่านดอนบานด้านตำบล และคุณพ่อเอ๋ยและคนไปหาฉันมากล้นถนนผ่านคนขางเสียงอำเภอเมืองที่คนถามสารคามจังหวัดตังและมีความหวังให้ไปถอนสาวสมพรตอนทุกทา ง และขอจะพอไปหา ราคารถมาพอหอดบ้านไปทางนั้น บอกว่าเลยเคยวันงามโอ้ย โอ้ยน้องโอ้ยน้องเอ้ยละนาง อ่ะเตยล่าจังหน่อยเฮา ใจหลายใจผู้ชายหลายใจเชื่อไม่ไหวน้ำใจผู้ชายลูกเมียของคุณมีจริง ลูกเมียของคุณมีจริงคุณยังทอดทิ้งไปเอาคนใหม่โอ้ยเชื่อไม่ไหวน้ำใจผู้ชาย ฉันหลงลมผู้หญิงนั้นหลงลมก็เพราะกะลมผู้ชายปากหวานหลอกลวงอย่างหน้าบานบานหลอกลวงอย่างหน้าบานบานโอ้หวานน้ำตาลก็ยังไม่เท่าหลอกเอาหลอกเอาคำพูดไม่จริงตัวยิ่งตกหลุมตกสนุก บางอย่างเป็นแม่ห้างเจ้าไหลเกลือชาติมาแนวมักเดือมันบ่บันสะนออยู่ต้นคุณน้องบ่เสือคน กกถึงมันมีหลายการ กกตาลมันมีหลายงานสัจจาน้องได้ว่าแล้ว ไม่มาว่าว่าเป็น จานวานเพนโอ้จานวานเพน สวยเด่นละพระจันทร์เจ้าขา พระจันทร์เจ้าส่องแสงมา พระจันทร์เจ้าส่องแสงมาสุริยาคู่กับความแต่งตัวของฉันแล้วจะเป็นคู่ใครตัวของฉันแล้วจะเป็นคู่ใคร เจ้าก็ละแม่นเก่งเหลี่ยมเจ้าสิเมื่อนอนเตียงนอนซ่อนไต่ตะลิงเคียงแม่หลังนั้นให้เจ้าห่าง บ้างสู่นั่นพี่ไปมา ขันเมียเจ้าป่าขันพี่ชายเป็นห่างของกลางให้เจ้าจงความตกลงว่าจะได้หม่อมอายเมื่อสอนว่ากำนอนนั่นดอกนานวลนวลนี่นา ดอกนานวลนวลนี่นาจะน่าก็ลาไปแล้วโอ้ยฉันก็ลาแล้วไปแล้ว